ด่วนแจ้งประชาชนทั่วประเทศ รัฐช่วยแล้ว ใครอยากปลดหนี้ดูด่วน ไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ด่วนเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบ ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ทั้งออนไลน์และออนไซต์ กรมการปกครองเผยผลการลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบ นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกสิบหก ถึงวันที่ เจ็ด มกราคม หกสิบเจ็ด มีความคืบหน้าดังนี้ ประชาชนลงทะเบียนแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบหก ราย ไกล่เกลี่ยสำเร็จแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม ราย กรณีที่ไม่ได้รับความร่วมมือกระทั่งไม่สามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยได้ ขณะนี้ทั่วประเทศมีการดำเนินคดีไปแล้ว สามสิบสอง ราย พื้นที่หรือจังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนมากที่สุด ห้า ลำดับแรกได้แก่ กรุงเทพมหานคร นครศรีธรรมราช สงขลา นครราชสีมา และขอนแก่นตามลำดับ สำหรับข้อมูลการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบทั่วประเทศ ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย พบว่ามีลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยแล้ว หกพันเจ็ดร้อยสิบ ราย โดยมูลหนี้ของลูกหนี้ก่อนไกล่เกลี่ยจำนวน ห้าร้อยเจ็ดจุดสองเจ็ดเจ็ด ล้านบาท หลังการไกล่เกลี่ยเหลือ สองร้อยสิบแปดจุดสี่หนึ่งเจ็ด ล้านบาท มูลหนี้ลดลง สองร้อยแปดสิบแปดจุดแปดหกศูนย์ ล้านบาท ทั้งนี้กรณีที่ไม่ได้รับความร่วมมือกระทั่งไม่สามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยได้ เจ้าหน้าที่จะดำเนินการส่งสำนวนแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจในพื้นที่ต่อไป โดยประชาชนที่สนใจลงทะเบียนแก้หนี้ สามารถลงทะเบียนหนี้นอกระบบได้ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ทั้งในระบบออนไลน์และออนไซต์ดังนี้ หนึ่ง ลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ ดี บี ที ดอท โดปา ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง รับลงทะเบียนณที่ว่าการอำเภอ ศาลากลางจังหวัด ศูนย์ดำรงธรรมทั่วประเทศ และสำนักงานเขต ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานคร สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมโทร หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือสอบถามกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนในพื้นที่ได้